สวัสดีครับ <laughs> ตื่นเต้นละสิเรื่องอะไรเล่าให้ฟังก่อนเล่าให้ฟังก่อนเมื่อสองวันก่อนวันมาฆบูชาเนี่ยผมได้ไปกราบหลวงพ่อประนอมเนี่ยที่วัดจากแดงเนาะก็คือเราไปเวียนเทียนนั่นแหละง่ายๆคือเป้าหมายหลักของเราก็คือเอาเครื่องฟอกอากาศเนี่ยไปถวายท่านใช่ไหมเพราะว่าอากาศไม่ค่อยดีก็เลยนำไปถวายที่เราตั้งกองบุญกันจำได้ใช่ไหมตอนที่ไปถวายท่านเสร็จแล้วเนี่ยก็มีโอกาสสนทนากับท่านอยู่ชั่วโมงหนึ่งคือบทสนทนาเนี้ยตั้งใจไปเลยคือเรื่องจิตสุดท้ายนี่คือเป้าหมายของการที่ผมไปรอบนี้เลยนะถ้าใครอ่ะรู้จักหลวงพ่อประนอมเนี่ยจะรู้เลยว่าท่านเจ้าคุณประนอมเนี่ยมีความเชี่ยวชาญด้านจิตสุดท้ายเป็นพิเศษใช้คำว่าเป็นพิเศษเลยนะเอ่ออย่างผมยกเคสเคสหนึ่งละกันต้องอันนี้ต้องถามพี่ก๊อฟนะ เอ่อคุณแม่ของแฟนพี่ก๊อฟเนี่ยคือคุณแม่ของพี่น้อยเนี่ยเขาก็ป่วยเนาะแล้วหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อประนอมเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปส่งท่านนะอ่าไปให้กรรมฐานท่านน่ะตอนที่ท่านป่วยหนักอะไรอย่างเงี้ยแล้วจิตสุดท้ายก็ไปได้ดีมากคือพวกเราอะชาวพุทธอะเรารู้เนาะว่าเราศึกษาธรรมะมาเนี่ยพระพุทธศาสนาเนี่ยเป้าหมายของเรามีเรื่องเดียวคือให้จิตสุดท้ายของเราดีไม่ลงสู่อบายเคยได้ยินใช่ไหมเราทำความดีมาแทบตายตอนจบเราดันไปโมโหก่อนตายไปยึดติดก่อนตายไปหวงทรัพย์สมบัติก่อนตายหรือเราดันไปเกิดอุบัติเหตุแล้วไปอย่างเงี้ยจิตสุดท้ายมันก็จะไม่ดีพอจิตสุดท้ายมันไม่ดีปุ๊บมันมีสิทธิ์ตกอบายตกอบายก็คือไปอยู่ในภพภูมิที่มันไม่โอเคอ่ะเออเป็นอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดจิตสุดท้ายเราดีซึ่งมันเกิดจากการที่เราฝึกตนมาตลอดทั้งชีวิตนะแล้วสุดท้ายจิตสุดท้ายเราดีเราก็ไปสู่ภพภูมิที่ดี หลายเรียกว่าพระอริยะหลายองค์นะก็บรรลุพระนิพพานจากจิตสุดท้ายนะฉะนั้นเราเรียกเราใช้คำว่างี้ จิตสุดท้ายคือที่สุดฝึกมาทั้งชีวิตเนี่ยเพื่อฝึกไปเหมือนกับสอบสอบภาคปลายภาคอ่ะเออปลายภาคสอบปลายภาคคือจิตสุดท้ายอ่ะว่าอย่างนั้นดีกว่าแน่นอนว่าหลวงพ่อประนอมเนี่ยท่านเก่งเรื่องจิตสุดท้ายมากถ้าหลายคนอยากรู้ว่าเก่งขนาดไหนเนี่ยลองฟังคลิปเสียงที่ผมแนบไปให้พอดีผมบังเอิญนี่ใช้คำว่าบังเอิญนะผมอัดเอาไว้หนึ่งชั่วโมงอ่าลองฟังดูโอ้เป็นธรรมชาติมากมีเสียงนกร้องทุกอย่างแบบ perfect จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองฟังดูว่าท่านเชี่ยวชาญขนาดไหนอินมาก แน่นอนว่าท่านเป็นพระธรรมกถึกด้วยแปลว่าพระวิทยากรท่านจะเก่งเรื่องการบรรยายมากๆคือพูดได้ เจ็ดแปด ชั่วโมงโดยที่เราก็ได้ความรู้สุดๆอ่ะเออคราวนี้คราวนี้ตอนจบเนี่ยผมก็ได้ถามพระอาจารย์ประนอมว่าพระอาจารย์ครับถ้าเกิดผมจะไปศึกษาพระไตรปิฎกเพิ่มเติมซึ่งธรรมดาเราเรียนพระอภิธรรมกันอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งพระอภิธรรมเนี่ยก็จะมีเรื่องจิตสุดท้ายแบบเข้มข้นอยู่แล้วแต่ถ้าเราอยากได้ case study อ่า case study นะ case study คือตัวอย่างดีๆที่ทำให้เราเข้าใจง่ายแล้วจำได้ใช่ป่ะเราต้องเรียนอะไรพระเอ่อหลวงพ่อประนอมก็บอกว่าแน่นอนต้องเรียนพระสุตตันตปิฎกก็คือเป็นพระสูตรที่เป็นเรื่องเล่าของพระพุทธเจ้าเป็นนิทานที่ทำให้เข้าใจง่ายแล้วผมบอกว่าต้องเรียนพระสูตรไหนในพระสุตตันตปิฎกหลวงพ่อประนอมก็บอกว่าเรียนพระสูตรนี้ฮะนี่ชื่อว่าขุททกปาฐะ ขุททะทกะปาฐะนะซึ่งเป็นพระสูตรที่ง่ายที่สุดแล้วสำคัญมากๆสำคัญยังไงเราเคยสวดบทไตรสรณคมไหมเราเคยรู้จักสามสิบแปดมงคลสูตรไหมเราเคยรู้จักรัตนสูตรไหมคือบทพวกนี้เป็นบทที่สำคัญมากในพระพุทธศาสนาซึ่งแน่นอนว่าคนธรรมดาไม่มีสิทธิ์ได้เรียนเพราะว่าอยู่ในพระไตรปิฎกเราได้เรียนแต่ฉบับฉบับที่แปลมาถูกป่ะคราวนี้เมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยหลวงพ่อท่านได้ท่านได้ทำขึ้นมาเป็นหลักสูตรเรียนหลักสูตรเรียนเป็นตรงจากพระไตรปิฎกเลยนะต้องบอกว่าในเมืองไทยเนี่ยมีผู้ทรงพระไตรปิฎกเนี่ยที่มีความรู้จริงๆเขาเรียกผู้ทรงพระไตรปิฎกจากพม่านะที่อยู่พม่ามาเกินเกือบมีอยู่มาเกือบยี่สิบปีมีอยู่สามองค์ก็คือมีพระมหาไพโรจน์ก็คือมีอาจารย์จำรูญธรรมดาแล้วก็มีนี่แหละนี่แหละพระมหาประนอมนี่แหละท่านเจ้าคุณประนอมนี่แหละจบจากพม่ามาโดยตรงฉะนั้นเรื่องพระสูตรนี้เข้มข้นสุดๆนะฮะ สี่ปีที่แล้วท่านก็เลยสอนเรื่องนี้เป็นพิเศษนะท่านก็ให้หนังสือเล่มนี้มาพอกลับมาผมนั่งอ่านถึงตีสองอ่ะผมอินมากคุณอินสุดๆวันรุ่งขึ้นผมโทรหาผู้ช่วยท่านผมโทรหาว่าแบบมีเวอร์ชัน YouTube ไหมอ่าอยากรู้ ผู้ช่วยก็เลยส่งมาให้ดูว่าเนี่ยท่านเจ้าคุณเนี่ยตั้งใจทำมากเวอร์ชัน YouTube สี่สิบหก ตอนคุณโอ้ผมเข้าไปนั่งดูอินสุดๆอินเข้าไปอีกบวกกับหนังสือที่ทำนะแล้วก็ YouTube นะยิ่งอินเข้าไปอีก ผมก็เลยบอกผู้ช่วยท่านว่าขอสมัครเรียนได้ไหมมีคอร์สเรียนไหมท่านบอกว่าอ๋อไม่มีแล้วโยมเปิดไปตั้งแต่สี่ปีที่แล้วปิดไปแล้วอ่าสอนทุกรอบท่านเจ้าคุณไม่ไหวสุขภาพธาตุขันธ์ท่านเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวเอาพอดีต้องดูแลดูแลท่านเจ้าคุณด้วยใช่ไหมผมก็เลยบอกว่างั้นอย่างนี้ได้ไหมครับให้หลวงพ่อประนอมเนี่ยเปิดเฉพาะคณะเราได้ไหมอ่าเดี๋ยวผมรวมไปให้สามสิบคนอ่ารวมไปเรียนเนี่ยสามสิบคนเพราะว่าห้องเรียนที่วัดจากแดงเนี่ยจะนั่งได้สามสิบคนพอดีแต่ว่าเราไม่ได้ไปเรียนสดนะเราเรียนออนไลน์นะคือท่านทำคลิปเอาไว้สี่สิบหกคลิปแบบ perfect เลยเรียกว่า perfect เลยดีโคตรๆนะเรียนแล้วแบบอินเลยอะเข้าใจง่ายโดยที่ไม่ต้องศึกษาด้วยตัวเองอะใช้คำนี้เลยนะ ซึ่งผมก็เลยวันนี้ได้คุยกับหลวงพ่อประนอมเพิ่งได้คุยเองนะเพิ่งได้คุยเมื่อเช้าเนี่ยก็เลยขอท่านว่าอย่างนี้ได้ไหมครับ วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นี้วันพุธหน้านะน่าจะพุธมั้งลองเช็คดูนะฮะพุธหน้าเนี่ยให้ท่านมาปฐมนิเทศที่ TheBiz ได้ไหมครับ แต่ว่าก็ขอถวายเพลด้วยนะครับฉะนั้นเข้าเรื่อง ท่านใดจะมาอ่าปฐมนิเทศที่ TheBiz นะเนื้อหานี้นะเนื้อหานี้นะเรียนทั้งหมดหกเดือนนะฮะสอบเดือนสิงหาคมแต่ปฐมนิเทศวันที่ยี่สิบวันพระพอดีวันพระด้วยอ่าเลือกวันดีไหมสุดยอดนะวันพระเนี่ยเริ่มปฐมนิเทศตอนเช้าเลยก็คือถวายเพลกันก่อนเลยรับศีลรับพรกันก่อนเลยตั้งแต่เก้าโมงเช้าเสร็จแล้วยาวๆๆๆไปเลยจนถึงบ่ายสองบ่ายสามเลยแล้วจบพิธีปฐมนิเทศ เออหลายคนบอกว่าอาจารย์ผมเรียนพระอภิธรรมอยู่อ่ะจะไหวไหมยิ่งดีคุณดีสุดๆปกติท่านสอนแต่พระนะท่านไม่ได้สอนฆราวาสแบบพวกเรานะต้องอธิบายก่อนนะนี่เป็นโอกาสอันดีมากนะแล้วท่านแบบน่ารักน่ารักพูดจาเข้าใจง่ายได้ประกาศนียบัตรด้วยนะคือ perfect เลยลองไปฟังคลิปดูนะ คลิปเสียงอะนะคือท่านก็ท่านก็ใจดีอะเมตตาท่านอยากให้คนเรียนเยอะๆเนาะท่านก็บอกอ่ะเฉพาะคณะเราแทบจะเรียกว่าเป็นรุ่นแรกเลยนะของท่านอะหลังจากที่ท่านไม่ได้สอนมาสี่ปีละใช่ป่ะท่านบอกแล้วแต่แล้วเฉพาะคณะเรานะเอาอย่างนี้ละกัน พอเราเอ่อปฐมนิเทศเสร็จปุ๊บปฐมนิเทศเสร็จนะทุกเดือนท่านจะซูมให้อ่าท่านบอกว่าวางตารางซูมมาเลยหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งนะหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งแล้วก็ไปเรียนใน YouTube กันมาก่อนหลายคนบอกว่าอาจารย์ผมกลัวผมเรียนไม่ไหวผมการันตีด้วยเกียรติของลูกเสือเอ้ยด้วยเกียรติของอาจารย์คุณเรียนไหวผมกล้าพูดเลยสอบไม่ยากไม่เหมือนไม่เหมือนอภิธรรมตปิฎกเพราะว่าอันนั้นน่ะเขาสอบกันที สองพันห้าร้อย คนนึกออกปะเป็นทางการอันเนี้ยท่านต้องการให้เราอะเรียนเข้าใจแล้วเกิดภาวนาคือเอาไปปรับได้จริงฉะนั้นท่านก็แค่สอบเพื่อที่จะรู้ว่าอ๋อเราตั้งใจนะเราอ่านมานะเรารู้นะว่าเออรัตนสูตรแปลว่าอะไรเอาไปใช้ทำอะไรจะเกิดกุศลกับเราอย่างไรจิตสุดท้ายส่งผลอย่างไรคือคุณคุณเข้าใจใช่ป่ะคือเรียนน่ะมันก็ต้องทบทวนถ้าเกิดเรียนแล้วเราไม่ทบทวนแล้วเราจะเรียนไปทำไมก็คือเรียนต้องทบทวนทบทวนก็ต้องไปสอบเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเราทำบุญเนี่ยเจตนาอันเป็นกุศลเนี้ยเพื่อถวายแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัวขอให้เราเกิดปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรมเรื่องพวกนี้เราจำเป็นต้องทำอยู่แล้วเป็นมาตรฐานเนาะฉะนั้นเนี่ยอ่ะสรุปอีกทีนะฮะถ้าใครจะสมัครเชิญนะฮะสามสิบท่านสามสิบท่านนะฮะปฐมนิเทศวันที่ยี่สิบนะฮะเก้าโมงเช้าถึงประมาณสองโมงบ่ายสองนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราจะซูมกันทุกเดือนนะฮะสิ้นเดือนเอ่อขอความร่วมมือทุกคนเปิดกล้องตอนซูมสามสิบท่านเท่านั้น คุณ การจะไปได้กราบท่านเจ้าคุณประนอมก็ว่ายากแล้วการที่คุณจะได้ถามท่าน ทุกเรื่องที่คุณเคยสงสัยมาก่อนในชีวิตยิ่งยากกว่าแล้วอันเนี้ยคุณได้ถามแบบทุกคำถามที่คุณต้องการแบบส่วนตัวนะแบบส่วนตัวเราจะคุยกันเฉพาะในคณะเราเออเฉพาะในคณะเราเท่านั้นไม่มีคนนอกไม่มีคนอื่นมีแต่ทุกคนที่เป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน การที่เราได้เกิดมาด้วยกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันได้เนี่ยมันไม่มีคำว่าบังเอิญ นะแล้วก็ไม่ต้องถามว่าควรจะรอไหมเพราะมันอาจจะไม่มีรอบสองแล้วคุณเข้าใจความหมายนะไม่เหมือนอภิธรรมนะอภิธรรมยังมีแบบรอบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบนี้ไม่ทันก็รอบหน้าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราอะ คือตัวท่านเองอะท่านห่วงนะท่านให้จำกัดคนเลยเพราะท่านบอกว่า อาจารย์ตี ถ้าเราอยากจะให้ทุกอย่างมีคุณภาพเราต้องรับเฉพาะแม่ไก่ แม่ไก่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่อยากจะศึกษาเรื่องนี้จริงๆเนี่ยเขาจะไปทำให้ชีวิตเขามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยตัวเขาเองฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ตีคัดเฉพาะแม่ไก่เข้ามาแต่เราไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยเราจะทำได้ดีไหมเราจะเอ่อทำให้อาจารย์เสียใจไหมเราจะสอบผ่านไหมเราจะมีเวลาไหม คุณเชื่อผมนะ ของแบบนี้ ถ้าผมเป็นคนมาประกาศให้คุณฟังอ่ะ เออ เป็นคนมา คือผมเป็นคนที่มาง้อมาเลือกพวกคุณนะ นี่คือเจตนาอันเป็นกุศลของตัวผม ซึ่งเป็นอาจารย์พวกคุณนะ ผมเป็นคนมาบอกพวกคุณ แล้วผมไม่ได้บอกคนอื่นน่ะ แสดงว่าพวกคุณน่ะถูกเลือกตั้งแต่ลมหายใจแรกของการเกิดมาแล้วแหละนะ ฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคน อันมีจิตและมีเจตนาอันเป็นกุศล ที่จะเล่าเรียนพระไตรปิฎกเพื่อที่จะ